เอ๋อพ so you know right? ี like like right ่น้องเอยซึ่งเปิดภาพมากันยังอยู่บ้านของไอซิงเพิ่นอีกคือเก่าเนาะซึ่งเมื่อเช้านี่เพิ่นก็แยมทางนี้แล้วพี่น้องเหตุผลที่เพิ่นบ่มุ่งก่อนก็คือมุ่งแล้วมันจะใส่ทอนยาบหรือัดทอนยากเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเมื่อเช้านี่เพิ่นก็แยมทางนี้ส่วนเหตุชายเพิ่นก็บแยมทางนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่แอ็นจะให้เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะมื้อแรกนี่ก็น่าจะเสร็จชินแหละการแยมผ่านทางลังก็น่าจะเสร็จชิดนาะพี่น้องทางข้างนี่ก็น่าจะเสร็จชินส่วนที่ยังเหลือก็น่าจะเเป็นนนนนข้้้าาางงหพี่อะ นี่แหละบ้านเพิ่นก็โอ้ลายลายเติบเลยน้องพี่น้องตอนเช้าๆนี่แหละเดี๋ยวสร่างเพิ่นก็เริ่มลงงานต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่กินข้าวกินนามแล้วมีแต่บาแอนได้พี่น้องเนาะไปกินข้าวก่อนมาเมื่อแรกเพิ่นน่ะจะแล้วหลังจากนี้ก็จะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งน้องพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตสุขสุขคนบริษเป็นทางไทยทั่งลาวหรวมที่เป็นทางต่างประเทศกะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอเอเ็นสตูดิโอหรือว่า Facebook แฟนเพจบอาเห็นอีกแล้วน้องพี่น้องเนาะซเพิ่นพามาตอนนี้กามาอยู่บ้านของไอซิงเพิ่อนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่อเมืม่อว่าเขามาเมื่อเช้านี่ทั้งสร้างเพิ่นก็นกนได้อ้อมแป้นนะเซตชินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องอนะ่าด้านเหนือหรือว่าด้านทะวันออกอะไรน้องพี่น้องเนาะก็ยังเหลือแต่ด้านหน้าและก็ด้านทะวนันตกและก็ด้านหลังงพี่น้องเนาะเลยจะอัปเดตให้พอ่อแม่พี่น้องเอฟซี เบิ่งอีกเล็กๆน้อยๆก่อนจะออกไปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา12โมงแล้วนะพี่น้องก็เริ่มอยากข้าวนะพี่น้องฮอดกระเพาะบูดพอแอนก็เลยจะพยายามกินข้าวให้มันถูกต้องตามเวลาพอเป็นกระเพาะนี่ก็โอ้นะพี่น้องลับปากหลายฮามอกะพอได้ทุเลาะเราเป็นน้องเพราะว่าเฮากินข้าวบ่ถูกเวลาถ้าว่าเฮาอยู่เลือนอยู่ชานตลอดกันนาบ่เป็นหยังนะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็คือบ่ใช่แล้วเนาะ12โมงผายแล้วก็ยังบ่ทันกินข้าว หอดเวลากินข so ้าวแล้วนะพี่น้องเนาะทางสร้างผลกันก็เริ่มพกุลัยไปกินข้าวกินหนามแล้วพี่น้องทางเขาก็เลยจะอัปเดตให้เบิ่งก่อนว่าหอดใจหอดไจแล้วตอนนี้นะพี่น้องเนาะน่าจะมือนี้เกือบแล้วแล้วเพียงน้องแต่ว่าแล้วกันยังอีกเล็กๆในหน่วยแล้วเพียงน้องจะได้ข่ากความเพี่น้องเอฟซีมันสุขสุขุนฝากครับก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอกเอ็นเด้อเพี่น้องเอ้ยและที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ได้เพี่น้องทว่าจากสนับสนุนบอกเอ็นเพราะว่าบอกเอ็นนี้ได้จาก โมศนาที่ผมเป็นพี่น้องเอฟซีบึงอะไรนะจะได้ก็ขอขอบุญเขาคุณไว้ลวงน้าเด้อพี่น้องเอ้ยที่เบิึงให้เอ้าจะได้ก็ขออวยพรให้ผมเป็นพี่น้องเอฟซีเบิดสกุลสุขคนอยู่ดีมีเฮงที่ขามาสบกินบะเอ็นก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจอยู่ดีมีเฮงเบิดสกุลสุขคนอ่ะพี่น้องเอ้ยกษัตริย์กะเข้าไปอัปเดตก่อนว่าพอใจความใจแล้วพี่น้องเนาะอ่ะเป็นการจักษาเวลาเข้าไปเลยนะพี่น้องเอ้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาตอนนี้เขาอยู่บ้านของไอซิง เพิ่นอีกคือเกาเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะออกไปกินข่าวกินน้ำก็จะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งอีกอนหมาไปหัดใชจหัดใช้หลังจากที่สร้างเพิ่นลงมือมือเศร้านี่แหละนะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นลงมือมือเศร้านี่เพิ่นเห็ดด้านเนื้อน้าพี่น้องเพิ่นจะนี่แหละนั่งได้เห็ดมากคือเก่าน้าพี่น้องเหตุผลที่เพิ่นบอกท่านมงนี่เพิ่นว่ามันจะอัดทวัดยากน้าพี่น้องคือมงเลยมันจะเกะกะนี่บนข้างบนน้าพี่น้องบนทวามันออกมาด้านหน้านี่แหละ แล้วกระบอทอนอันด้านข้างนั้นะพี่น้องถ้าว่าวมุงมันจะแอมยากคือบอลที่พันตัดคือเน้นๆเพราะว่ามันจะเจิดนะัพี่น้องมันกเน็เลยอันยากพันก็เลยแบบว่าแอมก่อนจังมุงเนาะเวลาคนกระทมเข้ามาว่าโอ้เป็นยังขับบุงก่อนบู่ยามันห้อนบอเพ่นบอกเหตุผลพ่นว่ามัน,ม,ม,นมุงแล้วมันจะแอมบ้านยากนะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปอัปเดตบริเวณรอบๆอ,อีกก่อนก่อนจะอกินข่านันพี่น้องเนาะที่ว่า งามเนะพี่น้องทีบ้านเพิ่นสดใสขนาดที่เมือนเฮากระนั่งอยู่ฝนเนะพี่น้องเนาะนี่แหละบ่อนที่เพิ่นอ่าเห็ดฝนที่บ่มงมันจะแอมยากบนนี้นะพี่น้องบนนี้มันแอมยากเบิด์ตเลยการในทวันเถิงมันแอมยากเพิ่นก็เลยบ่มงก็เลยแอมผ่าก่อนนะพี่น้องนี่แหละพอดีงามนะพี่น้องพอดีตอกแตกแอกเดี๋ยวให้เบิ่งรอบก่อนเพิ่นแอมรอบสองนะพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวเมื่อแรกเนี่ก็น่าจะ สิ้นชุดน้องพี่น้องน่าจะแล้วนี่แหละมือแรงนี่แหละนี่ตัวนี้น้องพี่นอ้องนี่นี่ขางใตน้น้องพี่น้องหลังจากที่เพิ่นแอมขางเหนือแล้วขางใต้แล้วเพิ่นกะไปกินข้าวกินน้ำนี่นี่ได้ประมาณนีก็ถือว่าโอ้มือแรงนี่บอลเอนคิดว่าน่าจะสิ็นสิ้นเนาะมันจะไปยากถอดแต่หั่นน้องพี่นอ้องบอลมันตัดจะเจิดตัดจะเจิดท่านน้องพี่น้องเอามือน,นี่เกือบเกือบแล้วบอลเอนคิดว่า หลังจากถึง่นแล้วเนี่ยเพิ่นก็จะไปมุ้งด้านหน้าก่อน,นพ่นอเนะอาะก็คือด้านหน้าเพิ่นจะมุ้งก่อนอาศัยได้อยู่ห่มอยนะนะู่อันน้องหลังจากนั้นก็จะให้บ่าวซิงนะ่ะเอาเตียงเข้ามาพี่น้องมาป่านนี่นนเออก็ถือว่ามุดบนอยู่นะพี่น้องเพราะมันก็กว้างาเลยสามเมตรสามคูณสี่ทั้งหมกว้างป้ากะช้ำชีปะเครื่องของนะพี่น้องหลังจากนั้นก็เพิ่นก็จะเห็นบันไดกายขึ้นนะพี่น้องคือการเปิดเนี่ยก็เปิดเข้าในายนะพี่น้องเปิดประตูมันจังบอกยากอะไรนี่เลย ให้เบิ่งรอบๆก่อนก่อนจะเข้าไปหาทางทีมงานเพื่อนเพื่นก็นั่งอยู่ในพื้นนี่แหละตอนแรกนี่ก็น่าจ,จะนี่เลยแหมตอนนี้แล้วพี่น้องเนาะแหมบอลน,นี่แหละน,นี่ตอนแรกนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาพากันเห็ดยังกันีส่สวัสดีเด้อสวัสบบดีนั่งส่วนแดดพากันเห็ดยังกันนี่นะนั่งสนแดดอยู่วนแดดมันฮอตอือคือโบไปก็กบกพุ่นมันแดงครับมันแดงมันแดงมีเส้นไล่ขึ้นเล ชุมเจ้ากว่คนบกใหญ่ก็ยันมันเด่งเนาะตัสร้างตัเนียยามันเด่มดคือกานได้่แลมันงามบ่เออเห้มุดเขาหูมันอายังล้ได้ใั่ไดทุกทุกอย่างต้องมีแนวแพ่เนาะแอ๋อตคือบาซารีนี่กะเงียแพลโอ๊ยยานมีนะ่อนบาซารีว่าคำเดียวนคำเดียว่าเดียวาขเบิ้ดบางคนพายก็คือการบ่เก่งใจเรวบ่ายานันมีเราเก่งใจมี อยังคือคือกันเนาะบ่คือเลยก็นี้กินนิย่าด้วยนี่เก่งใจคนดูเนาะเด้คันว่าเฮางมาให้เกียดกันไม่เกลียดกันมันกาศยูนกันไม่ได้แล้ววะโดยแม่นแม่คนให้เกียดตัวตัวให้เกียดเพื่อนจะยูนกันได้แม่นแล้วว่าถือบุตรถือบุตรบอกคำไทยนี่ความเคารพนาะทั้งสองความยแม่นให้ชิดแถวเทียมกันแต่ก่อนนี่เพิ่นว่าผู้ชายมีชิดกว่าผู้หญิงเลแต่ก่อนเพิ่นเราแต่ปัจจุบันนี่คนก็ให้เท่าเทียมกันเนาะ อยู่น้ากันแล้วมีลูกมีเต้าน้ากันเข้าใจกันน้ำพีน้องอทางส่างกันกลับมาแล้วได้หลังจากที่พืชกินเข่าแล้วมีเท้าในที่ยังาทา,งกงานกินข<อ>่าเนาะนี่ห <laughs> บุกอีกมาแรกนี่เกือบแล้วนเนาะเืทั้งทางนี้เมือแต่ทางหน้าทหน้าทังข้างกับตัวนี้ทั้งล่างนี่แล้วเนาะน่าก็ต้องให้มัแล้ว เ่าดนี่เนาะทางนาะสอเอาทางผ่านในกาบังเนาะแม่เรีด้านหน้าจจามืออื่นเนาะมื่นมื้อนี่เอทังหน้าแหละค่ะสีหน้าทังเทิงเนาะมือืต่อไปนี่มุงอีกประมาณอออีกประมาณ3มื้อเนาะหน้าที่แล้วเนาะอีกประมาณ3มมือน่าจะเสร็จชิ้น มันจะยังรับยังกระตีอยู่รับปากไ่ได้เนาะไม่ได้ต้องเ่าตามเวลาไปอีกแล้วอ๋อโอ้ยแล้วแล้วถ้ามุ้งนี่ฝนตกมากก็เห็นเลยทางลุ่มนี่ขันมุ้งขันไม่เอาเขาพาแล้วมุ้งก่อนเอขาพาแล้วแหละจังมุ้งเออเออแล้วก็มาใส่บานประตูพนตกก็ยามันนั่งอยู่พื้นนี้ง่าย ตกมาลองเลยแหละเพราะว่าจะขห้นม mm ัน hmm. หัวบอกเามีห่านสบายมงก่อนเาจึงอันนี้เขาหมมหนเขางนาก่อนนีเขามีล่างๆหรือแม่แมแม่เพรว่าจ้ามีล่างจะมงก่อนเวลาเขาเยากแ้บนีนี่แหละมันบุ้งโดนปุกปิกปุกปิกเลยเนาะอันนี้ใครแนวหัวหยอดลงเนาะ อันนี้หัวหจรลงเลยแบบเจียเลยเนาะพากันมานั่งรีดอยู่ในห่มหรือเนี๋ยวรีดไอย้มันลมมาตัวนี้เมื่อไหนที่ไมมีลมเนี่ยเนาะระว่ามองอื่นมันมีห่มเนี่ยมันจะต้นไม้น้อยแถวใกล้อย่งได้กระบุกันไปแล้วได้เนาะโมนี่ทางหลังนาทีแล้วอยู่พอมัาตัดฉากนี่ทางหลังทางข้างอย่ามาตัดมีแต่เปื้อนไทยแต่ถ้ามันตัดฉากเด้ สูตรแผนพวกี้บริเได้หมดอได้กวงนี่แหละเรอมัได้ีแต่ตาดปาจาจาเนาะออหอมเือนบ่ถกไมาใส่ผ้าก็ต้องเอาลเานี่แหละคนใส่กายลงมาหนิเด้จงไว้ปุกอ่าไม่ตัวนี้เนาะอ่ายเปยิงง ยิงอคายเอได้นะถอยเนาะตัวน้เ่ามายอดล้ดยิงเลยเนาะยิงปกเลยสเ็ดเลยพอดีเยแล้ว่อ่ามันถึงแดดถึแล้วมันห่างออกบ่เนี่ฮะดิบๆเอไมัหดเอ้าวเจ้าอันเฮดที่นะนี่ฮะอ้าว <c oughs> ว <c oughs> ัน <il> นี้ก <es voir nie> <N> ็แ <Heather> น่เ <months> ห <sure> ็นดาวมาในวันมือก็ที่หนึ่งเปียกๆก็ตอกมันน้ำมันปีว่าอยู่อําเบึงมึอนะก็ที่จีจนเอาไม้งัดเขาเขาจัดอีกได้ฮอตเครื่องเป็นเนาะเอาแหม่หนีนี่เป็นชุดนี้แต่ก่อนจัดอีชุดนี้ได้เป็นแผนกับพอดีคือการฮับปัดมันก็ลงง่ายเวลาปับปอตฮับปูสัดเนาะ เอนเานี่้แงนเงนรเนขี้เริ่มจะมีข่าวดีแล้วนะบอสเซนบอสซิงหลังจากที่ทีแแล้วเพื่ออะไรซานขว่มีผู้สาวจะถามึงละวแล้วตอบมือสาวหรมีผู้สาววะอ่าวใกล้ๆนี่และแล้วอ่ะแล้คอยก็ตกใจได้เลยอเห็นว่าให้แลก่ก้อน มีมีก้อนรอ่ะมีก้อนแต่ว่ายังมาได้เอาหาจีปายังก้อน่คือมเียอ่ะแล้วมเรียวยังวาวอ่ะรอ่หจีไปมเนาะก่อนมีก้นมีคางกอมีเดก่อนเนาะคุยกันบึงก่อนเนาะมเมปหลังจากเอาเมียไปเห็ดันใดบันนิพาเมียไปใส่เนาะเอาเสื้อไปห้ผู้สาวเอกมนก่อนพต

อใส่นำนาด้วยข้อเด็ดเนาะคนรู้จักกันแล้วมีน้ำใจเพราะฉะนั้น่ไมี้คิดน้ำใจบ่อยเป็นคอยมีคนเอาเสื้อให้คอยเอาเคืออะไรเนาะโนเนาะบนปฏิเสธได้คอยก็ได้จะเป็นน้ำิน้ใจเนสอยซอยกันใส่เหดเียกเคยเรียงชานคนเราเคยลื่นนะลัานข้าเราไปซื้อยังไปคนรู้จคนแม่คนรู้จักกันว่อเราเคยไปเอาอย่นเนาะเคยไปหลับ บางที่อบว่ามีเงินก็เอาก่อนชีได้ไปหลับก่อนเราเบาอยูเราไปหลับก่อนไปเอาก่อนแล้วก็บัดมีเงินจะให้แล้อ่ะอเอาเพื่อมีมามาเนาะแล้วก็ปันภาษาไนะแม่แม่เราใ้ญกวาพี่ขาเจ้าขี่รถน้ำห้าเราหลายยันว่าเราญ่ดูใช้ยันโม่ยังไ่ทันจะใส้หนีแล้วนะไม่เอาไม่นะ เพ <me um no euh. um anyway um ิ่มน้ำคานี่บ่ทัานโบมีเงินคอยขึ้นไปเอาก้อนเราอ่ะอยังเอากระปอกกาแฟเอามี่เอามาม่ามาไว้ต้มกินเราอ่ะบ้านมีเงินจะหาน้ำล้างเราอ่ะาอะไรให้แล้วแมนคือสีประมาณนี้นะตามระบาดนี่ที่รถมมหาเราอ่ะเพราะว่าผู้จ้างได้ว่าเราห่ายมาอยู่ปี่บนนี่ง่ายมากี่ระผู้เลยเกิดอยู่นี่ระมานี้อะอืมแต่ก่อนแต่ก่อนที่นอกอ่ะรมาเห็นง่ายะนะบัานนี้โบเห็นบัานนี้มากออกเลยไปอยู่ไซบานี้ มายที رك, oh ita, oh dead, ่ปืดด <c oughs> ิมาหนูจะปืดดูบ่สไม่หนีกันท่านได้ใส่บ่ายที่เอ้าบ่สันในความคิดของ่อยเด้อสมมติว่าข่อยไปหลับหนี่นี่แล้วโบมีผัวนี่ข่อยโบมีเงินใช้ข่อยก็เอ้าเราเลยข่อยนี่ได้เอาเาเล่นให้เป็นหนีร้ายแล้วเดนกันหนีข่านหนีข่านหนีมาได้ไหมได้สิเพิ่มหนีได้สิเพิ่มไม่เพิ่มหีข่อยก็ดับหน้าแทนแต่ละปีอยู่กันไปเรื่อยๆเขาก็ลืมบ่ายนี่ข่ายก็บประธานเมาสนี่บ่ายนี้ เพราะว่าเย็นหมลืมมามเจาไป้วเนาะแม่ละ่มดไ่ได้แตงครับมีลูกไม่ตำเหมือนกันแหละก็ลืมไปแล้วเนาะบมลืมเกิดในรัฐลูกก็มีกันแหละอายุกันว่าออเนาะอแม่ด้ายลองิดองิดออประเนี่มันกามีคือกเนกองป้าเอาบิวาลืมดหมดลืมเนาะแม่ิดเขาข่าวตัวเองนี่เละ เขาบอกล้ามาแนาเขาย่นคอยเห็นนผุนออกไปแต่นมีบ่้านีเราไปแล้ววะไปอ่ะเ่าพ่นคาบอกล้ามาอนเอะว่าเขาจะยัดคอยหูต้องนัดบนไดบนหนึ่งบ่ผุนออกไปฮะ้านี่ไปต่เจ็ดม้นแล้ววะเก้มงมาแล้ววะจะสิแล้วก็กลมาเลได้ชื่อนำแข็งมึงนี่นะอันนี้รได โอ้ไม่ชิมเค้ไหมชางบ่อมีน่ะเอาแล้วเดือดนนี้มาพิ่งนะก็เลี้ยงน้ำแข็งนี่อ๋อแสดงว่าเริ่มใจใหญ่ขึ้นแล้วนี่เริ่มมุจักความขึ้นแล้วมุจาชางฮอนเออออะไรลอยากชื่อยากือยูเลแต่ว่าเงินมีอยู่มีเงินพอบอแร์ด้วยเงินเหราอยู่ดก็อยากซื้อยากให้ยูให้กินนี่แม่แม่เมีเงินมันหูเงินคันวาสิ ินนีเลาเป็นไติกา่เป็นหาน้ำหองที่ใครตีอาจารยปรจับเห็ดพวตีข่อยกัญ่านกันได้คนบ่มักข่อยกับบ้องกันได้ข่อยกันได้ใครอยู่ข่งยจับเป็นัวเนาะจับปทางอื่นตีเป็นผู้ารจับอตเขาคคืนนญนไร คนที่ผมมากเนาะเพิ่นว่าเอาเมียพิษขิดจนมือตายได้เพิ่นว่าแล้วก็คมคืนลินจืบ่แล้วคมคืนเขาไปจังเอาลองงานได้เผื่อ <c oughs> ่บางทีเขาอยากได้เลยมันี้จะไปทางในบ้านนี่อยกได้ครับโจไว้ก่อนตีทดลองงานประทันเนาะคุณภาพมัน,<ใ>นบ่คือด<ำ>ับมันบ่คือดับหน้าพิษได้ดับหน้าพิษเลยงงง่ายไปดับหมดอื่นได้ได้อนไรใหม่มันยากได้ดับพิษโอ้บอลน่ถึก หูบ <l preocup ations> <Bond playing> <ique> ่นเยียบปะบ่บ่นตีนเอาเยียบมันจุลุบลงมันหมดบ่มีดินเด้ยังไปพักบนใหม่ได้ได้เจ้าเคยมาบอกกับไพ่ดังน้าดำบนาถึงหอยตีนตัวเองเด้ปักมาอยู่นะมี่เอาเออเอาดินมองอื่นผมได้มาถมใหม่มายุบใะ้บนหอยตีนว่อมันหายผู้เข้าตั้งไว้มาแล้วทำลงบนแบบน่าดินแบบมันบุรุษบุรุษเนาะหน้าดินตมเลยทุันคอยหนิโอ้ยไลยแล้วนับุกคู่ดับถึงหอยตีนตัวเองอ่ะ เพาะแทบจะจวดขึ้นมาโลดดันด้นด้นถาเออนอนถาแทบมันถือคอยตีนก็ได้ไปยุบดินบนอื่นมาไทยแบบเบาของพายเบาคนแหละมาถกไว้พี่น้องเลยมาตั้งไว้ให้ห่างมันติดเดี๋ยวมันก็ตั้งขึ้นเองมันดอกเนาะแต่กิเนาะแม่เละบ่อสิงเปิดไปดิแล้ววอาว่าเอาเมียหลุดแม่แทบบอกว่าจะไหนจะปุ๊บเลยคือมือเนี่ยก็คือว่าบ่อแสนถือยังบุลุงตุงติ่งมาลายแทบบ่อแสนสืบทอดเหมือนบ่ ชื mm ų, today, listen, right? uh ่อธานชื like, ่อสามชื่อเตานำอีกได้ผมชื่อเต่านำอีกคนบ่กอทานนะว่าคนบอทานคนบ่กอทานคุณได้ชื่อทานมาให้เออก็คือว่ายิ่งมาเซอร์ไพรคิดว่าขับรถมาให้เราตกใจได้คอยก็ได้คอยเตรียมไอ้ก็แล้วนะบอกอะไรบ่แจ้งอยังชื่อรถไหนลาบ่แจ้งแล้วเรื่องใดน่ะนะน้ำน้ำบาดาลเอาแล้วจะได้น้ำบาดาลได้รีบาดนี่ อ้่ม้วมมทำพออลไแหละยากบ่ายงอยู่ทีมันดีกว่าจะทั้งดงทังดงบอได้มันบวบลงไปเลยเนาะมันลงมันเป็นแบบเป็นหูลมอย่างนี้ดินมันโค้งมีน้ำเนาะันไม่โค้งในวางได้ก็จะว่ามีนี่จอโงงานจอลุ่นใหญ่นะลุ่นนั้นจอพวกจอลมนะ

ไม่เนเจนะมันก้องอยู่หนาเลยนาหืดกตนหนา้นหนาเนาะมันกคือใส่ใจเอียงไปหนึ่งมพอเจได้ให้มันยีพ่วง็ยังได้เพราะว่าัคล้องเลยจ่อจ่แล้วเาะแจอแล้ก็เยพืชนแล้วก็เห็ดหลังคาพบเลยนะเด็คือของอันเ่าเสีเูบมแ้ก็เห็ดหลังคาเลย พอดีอยู่ห่มเวทีปูนเได้ไหมหลังค่ายไปเลยแม่และหลังค่าครับหลังผู้ใหญ่คือกันหกคือของน้องชายปูนเนาะเลยเลยสบายไป่นเลวอยู่อันน่ะกับพอดีแล้วทางพ่อแล้วก็บที่ทางพร้อมกันเลยได้แล้วอ่ะแล้วก็ที่ทางกันหมดทางบป้าปีนิขนาดเป็นมาเมื่ออื่นนี่ก็บที่ทางพร้อมกันได้บนนี่บ่ลหมดทาง่ปจีซอกบ่นันทางพ้นระว่าตัวมันลุตตัวทามตั้งนี่เนี่คือว่า มันราคาจะสูงมีช่องน้วยนี่เขาชิลุดนะอัน่ามื้นนะบ่จะแล้วยังประทามพากันว่าพืชนทีซื้อตอนนี้นะมันมีอยู่ในน้คองบกหนีน้ำใสบ่อนาำใสหกพันหะลดได้ถึหกพันเปห้าบ่มาถือ่านี้เนาะอมไม่เคยน้ำพื้นประจําอะครเบา นี่ยังกับเป็นว่าตูหานโเขาเคยไปว่าประจำนะวาอะไรกันประจํ้ครับครป้าได้อืบได้ก็มันลื่นกันเป็นพันมมันลงลายมือเตอะเตอเทมี่นะถือว่าป้าโได้กรขาใช่ไอเคยเคยเอาไ่ไกลๆเพิ่นก็ไปให้ไงนะเอาายก็ได้บนหยาเพิ่นก็มุ่นไปพกพันอือกับ กะแสดงว่ากะบบอโมลุ่นกนไปได้เนาะเล็กน้อยเล็กนะถังเท่าว่าเอาแต่บอนถือไปหาเขาบาดิบอนไกลโยกปฏิเสธเนาะแล้วกันก็จ่ชอบกันทางกันทางกับอกไว้จีบอย่างไรโขกพันเสียไปแต่ว่าบอยนี่แต่ถามบดเบิ้งเนาะแม่ถามบุญราาตบอนแล้วตแม่ทั้งนี้ก็แก้เอากระได้บางทีมีช่องบ่อนรุ่นให้ได้บ่อนเนาะ ังนะฮนเลยแล้จหนเลยเลยก็จบห้าพันห้าบอก็ตกนไปเนาะแล้วจหพันหน่น้ำขาใช้อันนั้นเองือวานนั้ขคืนก็มาเาไปนั่นเอได้น้ำตูเัข้าวตางนะน้ำเนี่เอาหาเสวยไรไม่ต้เฮาเนาะอมาเรียงอีกเยมาเรีงอีกเดเรียงเขาอีกวนวาไปทางอุไกะ ตรงไี้บบนี้คือกอเงขาขามหนึ่งเนาะน้องใกล้มันติ่างยัน้องี่นคือน้องก็ใกล้เนีนี่มมนตสามิเมตรอย่างนีตัวนี้ไทย่าแบบมม่พเป่ตัวนี้ยังใกล้อยู่ตัวนี้มา้ำนวณก็มีาเก้ากพดกันโ้เดียวกันเใ่ใ่ทงของเพื่อนนะเพื่อนาจม่พนะพำเขาลดเขาก็มีนี่เยแกน้ามันมีแต่ว่าพูยเขาก็มาเพิ่มในเล็กในหน่อยแล้วำนวย สองกันนะมัน uh, พ uh, yes, ูดมันตากันเด้ยอ้เจแล้วมยืมไปหายืมสายเขาก็เอาปมมันมาตั้งเป็นทยายน้บยเนี่บ่นี่ยก่ไก่แีมีแปมปมก้นหอยก้นอะไรหน้านอืมมัดกี้หอยให้บ่ปมก้นหอยเอาของมามันจะคนกนายืมสายมีแต่สายเอาเรไทยดึงเอาด็กจักย่อเอาจักมันมีจักอะไร่งยงแล้ว มีแต่หมักขี้หอยคำว่าได้จัก n ได้เยมีแต่มาตั้งใจติดๆด่สบายแล้วแมันก็มียออยู่บ้านอยู่นาผูดิอยู่หนอยู่นามันไปแต่เอาเนี่ก็โดนเนาะคือนอนอยู่นาเขาก็มีอยู่เต่มันมันเนี่แกไปแกมาเนาะ้าอยู่เพือนดงหัวถิ่มตัเยอะมากเลเ่ทางหหน้ากับ็จะได้กับยังพูเหงเลยาาอเชว่อจกับเองเลย แก่ไขอานี่แหละวิธีแก้ไขเอานี่แหละชาวไทยนี่กะมเขอวก็เลือกเพื่อนแล้วนะนเออโอ้สบายอยไ่น่าม่นหมือน้เปลืองอะไรหรอกเนาะมันแห้งกว่าจักรคนได้อะไรหยเสิตีเลยเลยมัใส่ปุยนั่นเต็มแลวกัยุ้เข้วใส่ไได้จอเลกแรปเป้าใ่หเนาะแมนนแมนสามสปุยเปาไมเปลืองแน ตอนเป่า2ปุ้ยเนาะโอ้ยเป่าก็พุก้นแล้วเป่าแล้วตาจอแล้วนตนน้มันได้น้ําเลี้ยงไปเลี้ยงมาลุยนึงมันเืองกะเวลากเป่ากะแนวน้ํามันหมุนไปหมุนมาอยูุ่ยนึง้ยนึง2ุยอย่าเื้อไวือเาได้เป่าหลายเาหลายให้มันนั่น2ุยเอาน้ําตุนุยุยัีเอากเป่าแม่และมันก็ใส่ไวใส่ไวแล้วก็น้ําเฮาก็ โยดีย so right. so so <laughs> <laughs> so ่างยตอนปล่าก็ติดจักทั้งนั้นเ่อาอดลงเลยเนาะพอดลงเลยจะดเ่าพอดิแก่ไม่จรลนาเนี่ยแต่เจ้าเปาให้เบืองเนาะคมนบ่าาน้พ่อรับเขาเป่าเบืองบ่อืมพี่น้องกับพมาเนี่ากันน่งว่าพื้นว่าแผ่นเนาะในระหว่างที่ส่วนแดดนะพี่น้องเออกให้ข้า้าาน้ำก่อนทั้งสายข้าขกยน้ำเลยอ่าไปบักะฟจะบอกนอกบอ ออกอยู่อืมออกคือกันนั่นแหละอ่าคอยออกไปก่อนนะจ้ะเจ้าคอยขี่น้ำก่อนโม่ใกล้กับบ้านกอะขากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะตั้งเงินบ่าวเชนอะสำหรับคลิปนี้กับโมมิยังไลน์ได้พี่น้องกับผังโม่พี่น้องอยู่ซีบรสุขสุขคนเนาะฝากกับก็ได้ก็แช่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเลยตอนแรกนี่เพิ่์นก็อาจจะเสร็จชิดนะพี่น้องเนาะอ่าการแอมพาบ้านเขาบ่าวสิ่งนี่ไปก่อนพี่น้องสบายดีเจอดีมแห่งบรสุขสุขคน